คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วว่าอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งสสนะคะเป็นการทั่วไปหลังจากที่ประกาศยุบสภาไปแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ ต้องจับตามอง
ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของท่านนะคะใครติดภารกิจคิดว่าไปไม่ได้
ค่ะ อืม
ลงเลือกตั้งไว้ก่อนได้นะคะ
เลือกตั้งล่วงหน้า
เลือกตั้งเลือกหน้าได้นะคะแล้วคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็มาย้ำกันหน่อยค่ะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทยหากเคยแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า5ปีแล้วอายุไม่ต่ำกว่า18ปีในวันเลือกตั้งนะคะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า90วันนับถึงวันเลือกตั้งนะคะสำหรับใครที่ติดภารกิจก็ย้ำอีกเหมือนกันว่า
ค่ะ
ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้เนี่ยล่วงหน้าไปเลยค่ะใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งได้เลยนะคะช่วงตั้งแต่25มีนาคมแล้วเนาะเขาเริ่มให้ลงทะเบียนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงทะเบียนไปแล้วนะคะไปจนถึงวันที่9เมษายนนี้นะคะ
อืม
สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ต้องไปใช้สิทธิ์ ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่7พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็คือ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นอันนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกในวันเลือกตั้งจริงก็ได้นะคะแล้วก็จะไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะส่วนช่องทางการลงทะเบียนขอให้ใช้สิทธิ์การเลือกตั้งสสล่วงหน้าเนี่ยนอกราชอาณาจักรยื่นคำขอด้วยตัวเองนะคะได้ที่ไหนบ้างกรุงเทพมหานครยื่นได้ที่สำนักงานเขตนะคะในวันเวลาราชการแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดท่านไปยื่นที่สำนักทะเบียนอำเภอไปที่อำเภอได้เลยนะคะหรือว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่นในวันเวลาราชการเหมือนกันสามารถยื่นคำขอได้เป็นกลุ่มได้นะคะโดยมอบหมายผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอื่นเนี่ยยื่นแทนได้นะคะส่วนใครไม่สะดวกไปยื่นด้วยตัวเองสามารถยื่นทางไปรษณีย์ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จ่าหน้าซองถึงนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเขตอำเภอหรือว่าเทศบาลที่ตัวเองอยู่นะคะโดยถือวันประทับตราไปรษณีย์เนี่ยเป็นวันสำคัญค่ะส่วนเอกสารประกอบขอนะคะก็มีแบบคำร้องขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งในเขตแล้วก็เลือกตั้งนะคะพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนของตัวเองสำเนาบัตรที่มีรูปถ่ายซึ่งอาจจะออกให้ทางราชการเนี่ยจะออกให้นะคะโดยมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนั้นอยู่ด้วยพร้อมกับรับรองสำเนาถูกต้องไว้ด้วยค่ะแล้วอย่าลืมนะขีดค่าตรงหน้าสำเนาบัตรประชาชนของเราด้วยว่าใช้ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันไว้ค่ะแล้วเขามีบอกว่าถ้าไม่สะดวกทางไปรษณีย์
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็ยื่นทางอินเทอร์เน็ตได้น้องน้ำหวาน
ค่ะ
ยื่นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสำหรับคนที่เลือกตั้งล่วงหน้านะใครที่ยื่นเนี่ยจะมีระบบลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตนะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ลงทะเบียนโบรานะคะ bora.dopa.
.go.th หรือแอปพลิเคชันของกรมการปกครองไทย ID แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ เข้าไปเลือกเมนูการเลือกตั้งสสหลังจากนั้นก็ไปกดนะคะเขาจะมีให้เลือกว่าเป็นวิธีการลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง คือเข้าไปดูแล้วนะคะ ขั้นตอนง่ายไม่ยากนะคะ แล้วก็เลือกเมนูนอกเขตเลือกตั้ง เลือกเมนูหลังจากนั้นก็คือลงทะเบียนออนไลน์ หลังจากนั้นท่านก็ไปกดการลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตนะคะ การเข้าสู่ระบบกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนให้ถูกต้องนะคะ เช็คดูช้าๆ เลขบัตรประชาชนถูกต้องไหมชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนด้วย แล้วก็เลขรหัสประจำบ้านนะคะ เขาจะมีทั้งหมด 11 หลัก จากนั้นท่านก็ไปกดตรวจสอบข้อมูล ให้การตรวจสอบข้อมูลชื่อนามสกุลจังหวัดมีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ จากนั้นท่านก็ไปดูค่ะว่าจังหวัดที่เราต้องการใช้สิทธิ์นั้น สถานที่สะดวกไปใช้สิทธิ์นั้นอยู่ตรงไหน ก็ไปเลือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกข้อมูล
ค่ะ
กดยืนยันการลงทะเบียน เมื่อท่านยืนยันลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว ระบบจะแสดงแบบตอบรับเป็นหลักฐานการประกอบการลงทะเบียนให้พิมพ์ หรือบันทึกไฟล์เป็นข้อมูลหลักฐานไว้นะคะ ที่จะไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งก่อนนอกเขตเลือกตั้งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการลงทะเบียนแบบออนไลน์แล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าทำงานที่หนึ่งนะคะภูมิลำเนาอยู่หนึ่งที่ไปทำงานอยู่คนละที่แบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะไม่สะดวกในวันเวลาดังกล่าวนะคือวันเลือกตั้งเนี่ยเขา
ค่ะ
คือต้องบอกว่าแล้วแต่ความจำเป็นนะบางคนก็ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะคะอยู่
อืม
ต่างประเทศแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
คือก็พร้อมที่จะเลือกตั้งใช้สิทธิ์พร้อมๆกันนะแต่สำหรับคนที่ไม่ไปเลือกตั้ง
ค่ะ ทำไง
จะยังไงนะคะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเท่ากับว่าไม่ทำหน้าที่ของประชาชนนะ
ค่ะ
การเลือกตั้งเนี่ยเป็นการ ใช้สิทธิ์ทำหน้าที่ พลเมืองนะคะก็ทำให้เสียสิทธิ์ในกิจกรรมทางการเมืองไปโดยจะเสียสิทธิ์การคัดค้านการเลือกตั้งสส
ค่ะ
หรือว่าเสียสิทธิ์การดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา2ปีค่ะ หากไม่อยากเสียสิทธิ์หรือมีเหตุจำเป็นที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะอย่างเช่นอยู่ห่างจากเขตเลือกตั้งเกิน100กิโลเมตรติดภารกิจเจ็บป่วยสามารถแจ้งต่อนายทะเบียนหรือแจ้งทางเว็บไซต์ได้ค่ะที่
อืม
www.bora.dopa.go.th นะคะหรือว่าต้องแจ้งภายใน7วันก่อนการเลือกตั้งต้องแจ้งก่อนเท่านั้นนะ
ค่ะ
หรือถ้าหลังจากการเลือกตั้งก็ขอว่าไม่เกิน7วันนะคะ
อืม
ก็เร่งดำเนินการ หรือท่านอาจจะโทรไปสอบถามที่สายด่วนกกต.นะคะ1444สอบถามการลงทะเบียนและแจ้งเบาะแสการทุจริตการเลือกตั้งได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ